สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการ haul วิดีโอนะคะ ก็เป็นการเห่อผลิตภัณฑ์ของ Tarte นะคะ ซึ่งเราได้ซื้อมาจากร้าน Sephora นะคะ จะบอกว่าเมื่อสี่ week ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ Sephora ได้วางผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็น Tarte Holidaze นะคะ ก็จะบอกว่ามันหมดเกลี้ยงเลย คือมันเนียนไปหมดเลยนะคะ คือแบบว่าสาวๆแห่กันไปซื้อเยอะมากเลยนะคะ คือกระแสแรงมากนะคะสำหรับเซตผลิตภัณฑ์ของ Tarte ที่เขาทำออกมาเป็นเซตอายแชโดว์แล้วก็เซตปัดแก้ม แล้วก็เซตลิปนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีเซตที่เป็นเซตแปรงแต่งหน้า แล้วก็เป็นเซตที่เป็นอ่าพวกมาสคาร่าพวกที่ดัดขนตานะคะ แต่ว่าอันนั้นอ่ะคือเราไม่ได้ซื้อมาเพราะเราคิดว่าที่เราใช้ได้อยู่จริงเนี่ยในชีวิตจริง ที่เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นพวกนี้นะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มาแล้วก็มันคุ้มมากๆเลย เพราะว่าของอ่ะคือเขาตั้งราคาไม่ได้แพงเลย แล้วก็ที่สำคัญนะก็คือพอเปิดออกมาแล้วคือจะบอกว่าสีมันสวยมาก มาเริ่มต้นที่ palette แรกก่อนนะ อันนี้เขาเป็น eyeshadow palette นะคะเขามีชื่อว่า Light of Party นะ Light of the Party ก็เป็นแบบว่าสำหรับสาวๆที่แบบว่ารักปาร์ตี้นะคะ ก็ในของเขาเนี่ยคือเขาจะทำมาในลักษณะแบบนี้นะ ก็คืออยู่ในกระเป๋าที่เป็นเลื่อมๆแบบนี้ก็คือเข้ากับในช่วงเทศกาล celebration เลย แล้วก็คือก็จะมีซิปออกมาแบบนี้นะคะ คือไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเราใช้หมดเนี่ยเราสามารถเอานี้ไปเป็นกระเป๋าได้หรือเปล่าเนาะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ คือเอาคุณภาพมันดีมากเลย แล้วพอเปิดปุ๊บออกมานะคะ จะบอกว่ามันตะลึงมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ คือมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีนะคะ ก็เป็นสีที่ใช้ได้จริงมากๆเลย แล้วก็คือ Tarte เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องสีอายแชโดว์สวย แล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องปัดแก้มสวยอยู่แล้วนะ นี่ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ สีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาจะแยกออกมา แยกตัวออกมาได้ด้วย ก็คือมันจะเป็นอายแชโดว์ที่เราสามารถพกพาแบบว่าเวลาที่เราไปต่างจังหวัดได้นะ ก็นี่นะคะ พอเปิดมาปุ๊บ ก็จะมี shading แล้วก็มีปัดแก้ม แล้วก็มีตัวนี้ลองใช้ไปแล้วจะบอกว่าสีสวยมากๆ ตัวนี้เป็นไฮไลท์นะคะ แล้วก็มีสีอายแชโดว์ทั้งหมด หก สีให้เราด้วยนะคะ แล้วก็คือจะบอกว่ากลิ่นมันหอมมากๆ แล้วก็พอปัดแล้วเนี่ยสีมันสวย แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะสำหรับ Tarte เนี่ย คือเขาขึ้นชื่อเรื่องสีปัดแก้มมากๆเลย เราก็ต้องให้เขานะคะ แล้วก็ในเซตเนี่ย นอกจากเขาจะมีอายแชโดว์มาให้เราแล้วเนี่ย เขายังมีมาสคาร่ามาให้เราด้วยนะคะ ก็เป็น signature ของ Tarte เลยนะคะ packaging ลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีแปรงมาให้เราสำหรับแต่งหน้าด้วยนะคะ ลักษณะของแปรงพยายามดึงมันออกมาก่อนนี่ ก็จะมีสองด้านแบบนี้ ถัดมานะคะ อันนี้จะเป็น palette ปัดแก้มของ Tarte นะ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้เป็น palette ที่ทุกคนแบบว่าพูดถึงเยอะมากที่สุด เพราะว่าอันนี้จะบอกว่ามันคุ้มมากๆเลยในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ย ใน palette เนี่ยเขาก็จะมีสีปัดแก้มมาให้เราทั้งหมด ห้า สีแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่ามันคุ้มมากๆเลยเนี่ย คือไซส์ คือปกติเนี่ยเวลาเราซื้อ ไซส์จริงเนี่ยตลับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แล้ว แต่ว่าอันเนี้ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีมาทั้งหมดให้ ห้า สีแล้วคือสีแบบใช้ได้จริงมาก คือจะบอกว่าปลื้มอันนี้มากๆเลย เพราะว่ามันคุ้มแล้วก็คือทุกคนตามล่ามากพลาดแล้วไม่ได้ซื้อเนี่ยคือจะบอกว่าเสียดายมากๆ
เลยนะครับ
หลายคนที่เป็นเพื่อนของเราเนี่ยคือเสียดายกันมากเลยนะคะ คือคือซื้อไม่ทัน
คือไม่ได้
เพราะว่า วางขายวันแรกคือหมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าดูสีมันสิคะว่าสวยมากๆ แล้ว week ที่สองเนี่ยเขาเอาเขาเอามาอีกใช่ไหมก็หมดภายในวันเดียวเลยภายในเช้าวันนั้นก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะ คือสีสวยแล้วก็ฉ่ำมากๆเลย มาดูที่ลิปเซตนี้นะคะ ก็เขาจะทำออกมาทั้งหมดอ่าห้าแท่งด้วยกันนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันเป็นเหมือนลิปกลอสนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนมันเป็น lip pencil ค่ะ ก็ ก็ช็อกนิดนึงเหมือนกัน เพราะเป็นปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อ lip pencil สักเท่าไหร่นะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าสีสวยแล้วก็สีค่อนข้างแบบว่าชัดเจนก็คือเขาจะมี matte มาให้เราทั้งหมด สาม สี แล้วก็มีเป็นลิปกลอสมาให้หมดทั้งหมดให้เราทั้งหมด สอง สีนะคะ คือเขาจะแยกออกมาเลย อันนี้เป็นลิปกลอสนะคะ ส่วนอันนี้เป็นลิป matte ฝั่งนี้จะเป็นสี matte นะคะ เห็นไหมคะ มันจะค่อนข้าง matte ส่วนอันนี้สองสีนี้ก็จะเป็น สีแบบว่า เป็น tint อะเป็น gloss นิดนึงนะคะ ก็เขาก็จะแยกออกมาให้เราเลือกใช้แบบนี้เลย หมดเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเห่อของในวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามากดไลค์นะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ ยังไงก็กดไลค์รัวๆให้ด้วยค่ะ Good day ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ bye.